สวัสดีครับ ผมช่างซ่อมเครื่องชงกาแฟนะครับ วันนี้ ผมจะมาซ่อมเครื่องชงกาแฟนะครับผม รุ่น Astoria นะครับ ckxr นะครับผม Astoria รุ่น CK CK CKX นี้มันจะมี 2 รุ่นนะครับ ckxr กับ CKXE นะครับผมตัว ckxr คือ ตัว manual กดชง manual นะครับผมกด กับ CKXE จะเป็นมีอยู่ 4 ปุ่มนะครับ ตั้งค่าน้ำได้ครับผมตัวนี้ จะมี 2 รุ่น ตัวนี้เป็น ckxr นะครับผม ตัวนี้ก็ค่อนข้างระบบค่อนข้างจะ ทันสมัยนะครับผมตัวนี้ แต่รุ่นมันออกมานานแล้วนะครับ น่าจะ 10 ปีแล้วครับผมตัวนี้ boiler เป็นเลดนะครับผม ค่อนข้างดีเลยทีเดียวตัวนี้ ตัวนี้ลูกค้าให้มา overhaul นะครับ ประจำรอบประจำรอบครับผม อันนี้เดี๋ยวจะเรา มาลอง test ปั๊มดูนะครับ ว่ามีแรงหรือเปล่า อันนี้ หัวปั๊ม CMA นะครับ ติดมาตัวเครื่องนะครับ แรงไม่ค่อยดีนะครับผมตัวนี้ โอเคครับผมได้อยู่นะครับผม เดี๋ยวจะ พอได้อยู่นะครับ test แรงดันปั๊มครับ ตั้งค่าแรงดันปั๊มครับ CKX มันไม่มี pressure วัดแรงดันปั๊มนะครับผม ต้องตั้งใช้เครื่องมือ ตั้งนะครับผมนี่ค่าบาร์ นี่ผมตั้งไว้แล้วนะครับ ตอนแรกมันได้เกือบ12 โอเคครับผม